สวัสดีค่ะ เอสิริพรค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงน่าทึ่งน่าอึ้ง Amazing Business Gano ค่ะ กับบทพิสูจน์ความสำเร็จนะคะของธุรกิจงานบุญกาโน ที่วันนี้กว่า 13 ปีในประเทศไทยนะคะ เรามีผู้ที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งสูงสุดทั่วประเทศไทยกว่า 300 รหัสค่ะ และวันนี้นะคะเอจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความสำเร็จที่น่าทึ่งน่าอึ้งเหล่านั้นนะคะ ในช่วงของรายการ Who is the one ใครคือเบอร์หนึ่งกาโนค่ะ ค่ะ และไม่ว่าผู้ประสบความสำเร็จท่านนั้นๆนะคะ จะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยค่ะ เอจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความสำเร็จของผู้นำเหล่านั้นกันค่ะ ทุกท่านพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมไปกับเอเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเอยืนอยู่ยังจุดที่สูงที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นก็คือหอบรรหารแจ่มใสค่ะ ซึ่งที่นี่ถือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสุพรรณนะคะ รวมถึงยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่เอเชื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดสุพรรณต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ และด้วยความระดับความสูงนะคะที่ 123.5 เมตรทำให้ที่นี่สามารถมองเห็นทัศนียภาพรอบๆเมืองสุพรรณได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้นะคะเอพาท่านผู้ชมทุกท่านมายังเมืองสุพรรณเพื่อมาพบกับผู้ประสบความสำเร็จในตำแหน่งระดับสูง Gold Diamond Director และท่านคือ Who is the one ของเราในวันนี้ ซึ่งแน่นอนค่ะ ท่านอยู่ไม่ไกลจากหอบรรหารแจ่มใสนี่เองนะคะ เพราะฉะนั้น Who is the one ของเราในวันนี้คือใคร เดี๋ยวตามเอไปพบกับท่านกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เอมาถึงแล้วนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับ Who is the One ของเราในวันนี้ทาง GSTeamTrainer ภูมิใจที่จะนำเสนอความสำเร็จของอดีตเจ้าของห้องเสื้อชื่อดังแห่งเมืองสุพรรณบุรี ผู้ผันตัวเองก้าวสู่วิถีเจ้าแม่หลินจือ จนมีชื่อเสียงกระฉ่อนทั่วไทย Gold Diamond Director กรกานต์ วงษ์ทองแท้
สวัสดีค่ะพี่กนกกร
ค่ะสวัสดีค่ะน้องเอ
ค่ะคอยเอนานหรือเปล่าคะ
ขอไม่นานละค่ะ
นะคะพอดีเอแวะไปชมหอบรรหารสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสุพรรณมาค่ะ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างสุพรรณบุรี
โอ้โหสวยมากๆสวยตั้งแต่ถนนทางเข้าเลยค่ะ
เส้นทางก็ดีรถก็ไม่ติด
ค่ะและที่สำคัญวันนี้ center พี่กนกกรสวยมากๆโหตั้งสองคูหานะคะ
อ๋อน้องเอไม่เคยมาเลยสิคะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะก็พี่กนกรซื้อเอาไว้ซื้อห้องนี้เอาไว้ประชุมเรื่องของกาโน่อย่างเดียวเลย
ค่ะ
เพราะว่าเวลามีลูกทีมมาหรือว่าเป็น downline sideline ใครเนี่ยพี่มีห้องพักด้วยนะ
มีห้องพักด้วยเหรอคะ
ค่ะมีห้องพักข้างบนทำห้องนอนไว้3ห้อง
ค่ะแล้ววันนี้พี่กนกกรไม่มีคิวบรรยายที่ไหนนะคะ
ค่ะ อ๋อพี่ไปแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยพี่ก็เดินทางไปแล้วก็กลับมาวันอาทิตย์วันจันทร์นี่เราจะอยู่ที่
ค่ะ
center เพราะว่ารอรับลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าก็จะรู้ว่าวันจันทร์พี่หนกรอยู่ก็ต้องคือมารายงานคนป่วยบ้างแล้วก็ทานหลินจือแล้วเป็นยังไงเขาต้องเอามาส่งข้อมูลเรา
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะเอขอเวลาสำหรับรายการ Who is the One กับพี่กนกกรสัก15 นาทีนะคะ
อ๋อยินดีเลยค่ะเพราะพี่กนกรชอบเป็นผู้ให้อยู่แล้ว
ค่ะ งั้นพร้อมนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าทุกครั้งนะคะที่มีโอกาสจะเจอกับพี่กนกกรนะคะต้องบอกความสวยไม่เคยจางเลยทีเดียวรวมถึงวันนี้นะคะเอสังเกตเห็นภาพข้ามฝาผนังค่ะภาพในอดีตต้องบอกว่าระหว่างอดีตกับตัวจริงปัจจุบันต้องบอกว่าแตกต่างกันมากเลยทีเดียวอยากทราบแล้วสิคะว่าพี่กนกกรมีเคล็ดลับอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะน้องเออยากทราบใช่ไหมคะพี่นกรทานเห็ดหลินจือ6สายพันธุ์ของบริษัท Gano Excel มา10 ปีแล้วค่ะพี่นกรทานทุกวันไม่เคยหยุดเลยสักวันเดียวไปไหนไปไหนมีคนทักว่าพี่ทำไมไม่แก่เลยทำไมสวยขึ้นสวยขึ้นจน10 ปีนี้ยิ่งสวยขึ้นใหญ่เลย
โอ้โหเป็น10 ปีแล้วนะคะเอ๊ะอยากทราบแล้วสิคะว่าจึงเป็นที่มาของฉายาเจ้าแม่หลินจือหรือเปล่าหรือว่ามีที่มาของฉายานี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ๋อในหมู่มหาชนนะคะที่เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ฟังพี่นกรทั่วๆไปนะคะในกลุ่มผู้นำเขาตั้งฉายาให้พี่นกรเจ้าแม่หลินจือค่ะน้องเอค่ะ
ค่ะกับฉายาเจ้าแม่หลินจือนะคะหรือต้นตำรับวิชากินที่มหาชนชาวกาโน่ตั้งให้ต้องบอกว่าเอรู้สึกภาคภูมิใจแทนพี่กนกกรจริงๆค่ะ
ค่ะพี่เองพี่ก็ภาคภูมิใจที่บริษัทมองเห็นศักยภาพพี่และตั้งให้พี่เป็นวิทยากรทั่วประเทศจนได้ฉายานี้ค่ะ
ค่ะและไม่ทราบว่าพี่กนกกรนะคะเป็นวิทยากรมานานกี่ปีแล้วนะคะรวมถึงเริ่มต้นเมื่อไหร่คะ
ก็เกือบ10 ปีแล้วค่ะแต่พี่นกรเริ่มต้นตอนที่เข้ามาบริษัทกาโน่นั้นก็คือ ต้นปี 43 ค่ะ
ค่ะและจากการได้ร่วมธุรกิจนะคะ รวมถึงได้เป็นวิทยากรให้กับบริษัทกาโน่10 กว่าปีที่ผ่านมาค่ะ ชีวิตของพี่กนกกรเองนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะ
ค่ะดิฉันกรการวงทองแท้อยู่กับบริษัท Gano Excel เอ็นเตอร์ไพรส์มาเป็นเวลา10 ปีดิฉันได้มากมายได้สิ่งที่ดีๆในชีวิตสุดจะบรรยายในอดีตนั้นดิฉันเปิดร้านห้องเสื้อไพเราะมาในเมืองสุพรรณบุรีเป็นเวลา25 ปี ดิฉันเป็นภรรยาตำรวจแต่งงานมา16 ปีสามีดิฉันได้มาเสียชีวิตจากไปดิฉันต้องเป็นทั้งพ่อและแม่ได้ดูแล ลูก2 คนตั้งแต่ประถม ดูแลไปเป็นทั้งพ่อทั้งแม่มาตลอดเลยและยังดูแลคุณพ่อป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์อยู่หลังบ้านอีกหนึ่งท่าน ดิฉันได้มาค้นพบสมุนไพร ช่วงหนึ่งเป็นขายตรง จากบริษัทหนึ่งดิฉันได้เข้าใจในสมุนไพรว่าสมุนไพรนี้มหัศจรรย์ดีอย่างไร ต่อมาอีกช่วงหนึ่งดิฉันก็ฟ้าเปิดฟ้าหลังฝนดิฉันได้รู้จักกับเห็ดหลินจือ6 สายพันธุ์ของบริษัท Gano Excel เอ็นเตอร์ไพรส์ดิฉันได้มาใช้กับคุณพ่อที่คุณพ่อป่วยคุณพ่อป่วยอยู่หลังบ้านดิฉันต้องดูแลมาตลอดดิฉันให้ใช้หลินจือ6 สายพันธุ์ของบริษัท Gano Excel เอ็นเตอร์ไพรส์คุณพ่อดิฉันเนี่ยไม่เป็นภาระของดิฉันคุณพ่อดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งใช้เวลาสั้นคุณพ่อดีขึ้นจนกระทั่งคุณพ่อเนี่ย ขับรถมอเตอร์ไซค์ได้และไปอยู่กับคุณแม่ที่บางปะม้าบ้านวัดดาว ดิฉันศึกษาเห็นคุณพ่อนี้เป็นภาพที่ดีให้ดิฉันเป็นเบาะทางหากินให้ดิฉันดิฉันก็เริ่มลุยโดยทิ้งร้านตัดเสื้อไว้กับลูกน้องดิฉันก็เริ่มลุยจากประชุมกลุ่มเล็กๆก่อน คนป่วยอยู่ที่ไหนดิฉันไปหาเขาที่นั่น ไปทั่วไปหมดเลยประชุมกลุ่มเล็กเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กเป็นกลุ่มใหญ่ใช้เวลา6 เดือนดิฉันได้ตำแหน่ง Diamond Director หรือ DD ดิฉันได้ตำแหน่งดิฉันได้โบนัสเดือนนั้นน่ะ6 หลักดิฉันดีใจมากเลยอ่ะดิฉันนอนไม่หลับเลย ดิฉันขึ้นตึกช้างไปมีคนบอกดิฉันบอกว่าพี่กนกกรโบนัสน่ะออกมาแล้วนะ6 หลักดิฉันขาสั่นดิฉันทานข้าวไม่ลงมา3 วันเลยตั้งแต่วันนั้นมาดิฉัน เริ่มบอกต่อไม่หยุดยั้งเลยดิฉันบอกต่อเช้าไม่ได้ดิฉันต้องบอกต่อกลางวันบอกต่อกลางวันไม่ได้ดิฉันต้องบอกต่อเย็นเย็นดิฉันบอกต่อไม่ได้ดิฉันต้องบอกต่อค่ำดิฉันใช้เวลาให้กาโน่นี้เต็ม 100% เลยดิฉันเริ่มทิ้งร้านตัดเสื้อและดิฉัน เริ่มซื้อบ้านดิฉันไม่เคยคิดเลยว่าดิฉันจะต้องมีบ้านมีตึกในตัวจังหวัดสุพรรณบุรีดิฉันได้ซื้อตึก1 คูหาเป็นราคา1 ล้านดิฉันซื้อได้1 คูหา ตึกนี้ก็ ซื้อมาจากเงินกาโน่ที่ดิฉันได้ขยันขันแข็งและดิฉันไม่ได้มีสามีเลี้ยงดิฉันไม่ได้แบมือขอใครเลยดิฉันเนี่ยใช้2มือ2ขา1พลังทำงานคนเดียวดิฉันได้ตึก1หลังแล้วดิฉันครั้งที่2ดิฉันก็ไม่มีรถขับตอนก่อนนู้นดิฉันก็ได้มาซื้อรถ3คันป้ายแดงทั้งหมดเลยดิฉันซื้อรถป้ายแดง1อีซูซุป้ายแดง2 Honda Civic ป้ายแดง3 Toyota Wish ก็ป้ายแดงและยังคันที่4เนี่ยดิฉันซื้อ Vios ให้ลูกเขยดิฉันซึ่งเป็นทหารขับด้วยทั้งหมด4คันบ้าน1หลังและดิฉันไม่มี center ที่จะพาคนไปประชุมเพราะดิฉันติดบรรยายศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ดิฉันเลยซื้อตึกที่ติดกับบ้านดิฉันนี่อีก1คูหาเป็นราคา1 ล้านเช่นเดียวกัน ดิฉันมีตึก2คูหาดิฉันมีรถ4คัน และดิฉันได้ท่องเที่ยวด้วยเงินกาโน่ดิฉันใช้ปากทำมาหากินในการบรรยายดิฉันได้ไปท่องเที่ยวเนี่ย4ประเทศประเทศที่1เนี่ยดิฉันขอไปที่ฟาร์มเห็ดคือมาเลเซียดิฉันไปเห็นความยิ่งใหญ่ของเห็ดหลินจือดิฉันคิดว่าดิฉันไม่จนแล้วดิฉันมีกินมีใช้ตลอดแล้วดิฉันจะต้องดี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 อย่างเดียวประเทศที่2สิงคโปร์ดิฉันก็ได้ไปท่องเที่ยวมาฟรีประเทศที่3ดิฉันก็ไป ปักกิ่งดิฉันก็ได้ไปท่องเที่ยวมาก็ฟรีเช่นเดียวกันประเทศที่4เกาหลีใต้ดิฉันประทับใจอาหารที่เกาหลีใต้มากๆและดิฉันได้ ทำงานไม่เคยหยุดดิฉันไปบรรยายที่ไหนเนี่ยดิฉันประทับใจตรงที่ว่าถ้าดิฉันจะบรรยายว่าดิฉันได้อะไรมาบ้างเนี่ยหน้ากระดาษ A4 เนี่ยดิฉันจะบรรยายไม่หมดเลยนะเพราะว่ามันมากมายเหลือเกินสิ่งที่ได้สิ่งที่ดีเหมือนกับถูกรางวัลที่1อยู่ในกาโน่ลินจือเนี่ยเป็นรางวัลที่1ของสุขภาพของดิฉันดิฉันประทับใจมาก และดิฉันได้ไป บอกต่อบอกต่อจนดิฉันเนี่ย เปิด งานได้ทุกที่ดิฉันไปประชุมที่ไหนดิฉันมีโอกาสดิฉันก็สปอนเซอร์คนป่วยดิฉันดูแลสายงานตั้งแต่รากหญ้ายันยอดสนสายงานของดิฉันนะมีตั้งแต่คนจนคนรวยแต่ดิฉันชอบคนจริงใจและคนที่มีคุณธรรม ดิฉันคิดว่าบริษัทอื่นนะคะบริษัทอื่นหรือว่าเป็นงานอย่างอื่นนั้น คุณทำแทนกันไม่ได้ดิฉันมั่นใจในบริษัทกาโน่ไม่ใช่แฟนก็ทำแทนกันได้เพราะดิฉันทำแทน4รหัสทำให้คนเดียวนะคะ และสิ่งที่ลูกดิฉัน ขึ้นตำแหน่งดิฉันก็ทำให้ลูกชายลูกเขยดิฉันทำให้ ทุกรหัสเลยสุดท้ายนี้ในความเปลี่ยนแปลงของดิฉันในความเปลี่ยนแปลงของดิฉันก็คือความชัดเจนในวันนี้นะคะฉายาเจ้าแม่หลินจือ
ค่ะและเอเชื่อนะคะว่าความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับตัวพี่กนกกรเองนะคะ ต้องถือว่าเป็นเรื่องราวที่ Amazing จริง ๆ ค่ะท้ายนี้นะคะพี่กนกกรมีอะไรจะฝากไปยังท่านผู้ชมทุกท่านบ้างคะ
ค่ะท้ายนี้ดิฉันขอฝากวิชากินเป็นหลักให้ยึดวิชากินเป็นหลัก ข้อที่1ต้องกินอย่างศรัทธาและเชื่อมั่น ข้อที่2อย่างต้องกินอย่างมีวินัยในการกิน ทุกคนจะไม่เจ็บไม่ป่วยอย่างแน่นอนค่ะ ดิฉันขอฝากขอบพระคุณท่าน มิสเตอร์เลียวชุนเสง ที่นำสิ่งที่ดีๆมาให้พวกเราชาวไทยไม่ป่วย ฉันขอฝากขอบพระคุณท่านซาเลมฮันนดี ที่นำธุรกิจดีๆมาให้พวกเราชาวไทยดิฉันขอขอบคุณ sideline downline upline และเพื่อนสมาชิกในกาโน่ทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะเอรู้สึกอึ้งทึ่งค่ะกับเรื่องราวนะคะที่ได้รับทราบจากพี่กนกกรแบบครบ 360 องศาเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงวันนี้ตลอดช่วงของการถ่ายทำต้องบอกว่ามีเสียงโทรศัพท์เข้าตลอดเวลาเลยทีเดียว จึงไม่น่าแปลกใจนะคะ ว่าทำไมท่านจึงได้รับฉายาเจ้าแม่หลินจือนั่นเอง รวมถึงถ้าหลายท่านสังเกตนะคะ แม้กระทั่งจี้ที่ห้อยคออยู่นะคะ ยังเป็นรูปของรากและดอกหลินจือ 6 สายพันธุ์อีกด้วยค่ะ และเอเชื่อนะคะว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จะรู้สึกอึ้งทึ่งไปกับเรื่องราวในวันนี้พร้อมๆกับเออย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ Who is the one ของเรานะคะสำหรับ GDD คุณกนกกรหรือคุณกรกานต์ วงษ์ทองแท้ขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้ธุรกิจกาโน่ได้ให้โอกาสที่ยิ่งใหญ่นะคะ กับทุกคนทุกสาขาอาชีพค่ะ ได้มีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตนเองที่มีอยู่เดิมนะคะ บวกกับประสบการณ์ของการทำงานภาคสนามอย่างจริงจังและทุ่มเทนะคะ จนเป็นต้นแบบของหลักวิชา และการเป็นผู้ให้ในฐานะของวิทยากรงานบุญ ด้วยความเสียสละและน่าสรรเสริญอย่างยิ่งค่ะ และเอเชื่อนะคะว่าคงไม่มีธุรกิจใดที่จะมอบโอกาสดีๆ แบบนี้นะคะ แบบธุรกิจงานบุญกาโน่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ Who is the one คนต่อไปจะเป็นใคร อย่าลืมติดตามไปกับเอนะคะ